โอเคค่ะ กลับมาแล้ว โทรถามแม่แล้ว แม่บอกว่า ใส่ไปเลยนี่เนาะ ไก่พอเราเคี่ยวได้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไก่เคี่ยวแล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็เนื้อก็ พอดี เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเพิ่มอีกเพราะน้ำเป็นมัน มันออกจากไก่ว่าไก่แก่มันก็เยอะอยู่ ก็เดี๋ยวตั้งไฟก่อน เราก็ดันเอาลงมาแล้วด้วย หาหม้อหม้อหาย ก็นี้ต่อวิดีโอที่2นะ คิดชื่อก่อน ชื่ออะไรดีล่ะ ชื่อโดชื่อคุก ลอนี่คุกดีกว่า อาหารคนเดียว ไม่ใช่อาหารจานเดียว โอเค เดี๋ยวตั้งไฟเนาะ โอเคค่ะ ตั้งไฟให้พอดีนะ ลงมา ใส่น้ำ ใส่นี้ก่อน ดูเนาะทำแบบชาวบ้าน เคยเห็นแม่ทำขายด้วย น้ำ ใส่น้ำเพิ่ม ครัวก็ชาวบ้านมาก ลกไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้แหละ ครัวก็รกก็ยอมรับได้เนาะ แบบนึง ประมาณนี้พอไหม น้ำอีกหน่อยนึง เดี๋ยวไม่พอ แก้วคือใส่แก้วไม่เต็ม ในแก้วประมาณนี้ อ่าฮะ เสร็จแล้ว น้ำก็พอดีน้ำมัน เดี๋ยวเราต้องปั่นพริก แต่ก่อนที่จะไปปั่นพริกก็ ไอ้นี่ก่อน เก็บของแป๊บนึง โอเคค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรส เนาะ ผงรสอาหาร เป็นคนอรสหมู แล้วแต่รสไก่รสเนื้อรสอะไรใส่ได้หมด โอเค ใส่ประมาณนี้เนาะ น้ำเดือดมากเลย ใส่ไป2ทัพพี ลมจากกลิ่น สังเกตจากกลิ่นได้เลย เอ๊ะ กล้องซูมเยอะจุง โอเค พูดโอเคเลย say yes ดูจากสีน้ำนะคะ อ่ะฮะ เราจะปรุงมัน เดี๋ยวขั้นตอนที่รอเราไปปั่นพริก เราจะใช้พริกใหญ่นะ พริกแห้ง ไม่รู้พริกแห้งปั่นได้ปะ ปกติแม่ใช้พริกขี้หนู ว่าพริกแห้งใหญ่ปั่นไม่ได้สิ แล้วก็ใช้ไข่พริกป่นเอาละกัน พริกป่นของไร่ทิพย์นะคะ โอเค แป๊บนึง ต้มยำไก่บ้านมันจะมีสูตรที่ว่า คือเห็นเขาใส่ไอ้นั่น อะไรนะ หอมแดงใช่ ใส่หอมแดงมาดูหอมแดง โอเค หอมแดง ใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะ ผักชีใบเลื่อยนี่ เดี๋ยวเราไปทำกัน โอเค เราจะใส่หอมแดงลงไปด้วย ไม่รู้หม้อใส่แต่ต้นแล้วแหละ น้ำเดือดปุดๆเลย ร้อน โอเค เราใส่มะขามเปียกเนาะ มันสีดำมาก มันขี้เลย มะขามเปียก แล้วก็ผสมกับน้ำ โอเค ทำน้ำมะขามเปียก แต่มันเห็นแม่ใส่มะขามเปียกทั้งอันเลยเหรอ โอเค ใช้แทนน้ำมะนาวเลย ใช้เสร็จก็ไปขัดตัว เยอะยัง เดี๋ยวไปใส่หม้อ เราไอตอนปรุงดีกว่า อันนี้คือชิม ปรุงรส ใส่ ปกติคือใส่ผงชูรสอยู่แล้ว ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่เราใส่ นะคะ โอเค ใส่ผงชูรส ที่มันจะใช้ยิโนโมโตะเป็นส่วนใหญ่เลย อึ๊บ เหนียวไก่หาย มีไก่เหนียวอยู่ในหม้อ ไม่มีเหนียวไก่ มีแต่ไก่เหนียว ไฟดับหรือเปล่า ไม่ดับ ก็เบาไฟ ไฟมันแรงเกินเดี๋ยวน้ำจะแห้ง ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลา เกินจริงเราก็ไม่ต้องกะถ้วยก็ได้ เราไม่ต้องกะก็ได้ว่า ต้องใส่ประมาณเท่านี้ เรากะประมาณด้วยสายตา นึกไว้เลยจินตนาการ ยิ่งคนจินตนาการจะยิ่งทำอาหารเก่ง โอเคชิม คุณพร้อมที่จะตายแล้วหรือยัง <laughs> อุ๊ย อร่อย อร่อยอะ คราวนี้แหละ เราปรุง เราก็ไม่ใช้มะนาว มะนาวแพง น้ำมะขามเปียกค่ะ โอเคนะ ถอยสิคะ ถอย <laughs> ใส่ประมาณพอดี แล้วเราก็ชิมค่ะ เฮ้ยอร่อย ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เย็ด อุ้ย นี่นะ โอเค
ไม่ถ่ายคนกำลัง
ครัวรู้สึกจะไม่ถูกสุขลักษณะไม่เป็นไรย้ายบ้านใหม่จะสวยกว่านี้ ยังเช่าเขาอยู่ โอเคนะคะ ใส่น้ำไปด้วย เห็นแม่ใส่เราก็ใส่นะ แม่บอกว่าทำอะไรกินเนี่ย เละเทะ มันจะเปรี้ยวหวาน ส่วนใหญ่น้องแม่จะชอบเปรี้ยวหวาน เราทำเปรี้ยวหวาน แต่น้องจะชอบหวานไม่รู้ มันก็กินได้ทุกทีเลย ไอ้ยะแม่จะบวชอร่อย นะคะเหลือใส่ ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง โอเคค่ะ ใส่มาแล้วเรียบร้อย ปิดเตาแก๊สได้ ชิม อันนี้คือจะใส่พริกป่นหรือไม่ใส่ก็ต้องมาชิมกันเองเนาะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ กับข้าววันนี้ก็ นำเสนอ ต้มยำไก่เหนียว โอเคเนาะ ค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ รสชาติเป็นอย่างนี้ก็บอกแล้วเนาะว่าพอดี ออกเปรี้ยวๆ ต้มยำปกติมันจะรสชาติเผ็ดๆใช่ไหม อันนี้ก็ยังไม่ใส่พริก เพราะว่ามันต้องใส่ ความจริงนะจะให้หอมต้องใส่พริกขี้หนู พริกขี้หนูแห้งแล้วก็ปั่น เอาไปคั่วก่อนสิ คั่วก่อนแล้วก็มาปั่นแล้วมาใส่ มันจะหอมมาก แต่อันนี้พริกขี้หนูหมด สุดยอด โอเคค่ะ ไปแล้วนะ แม่มาละ เอาไปให้แม่กินแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะ จุ๊บจุ๊บ รายการ <laughs> จะคุกกี้เชฟหรือล็อกกี้เชฟ ลอนนี่เชฟหรือลอนกี้ เอาลอนนี่เชฟแล้วกันเนาะ อยากเป็นเชฟ โอเคค่ะ ลอนนี่เชฟขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ